บ้านและสวนชื่อเรื่องพ่อเลี้ยงชองฉัน ต้นอ่อนนิยายอบอุ่นลึกซึ้งกินใจ นางเอกขวัญข้าว หญิงสาววัย 22 ปีเรียบร้อยขี้อายโตมากับแม่เพียงลำพังหลังแม่แต่งงานใหม่เธอก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านไร่ในชนบทที่อบอุ่นกับพ่อเลี้ยงที่อายุห่างกันเกือบ 20 ปี พระเอกพ่อเลี้ยงภูผา ชายวัย 40 ต้นๆสุขุมหนักแน่นเป็นเจ้าของไร่กาแฟนดออยเงียบขรึมแต่ใจดีเคยผ่านชีวิตครอบครัวที่ล้มเหลวมาก่อนเจ็บมาเยอะจึงไม่คิดจะรักใครอีกกระทั่งเด็กสาวในบ้านเริ่มแทรกซึมในใจเขาทีละน้อย ดวงอาทิตย์พร้อมก้อนเมฆขนาดเล็ก หลังจากแม่แต่งงานใหม่กับพ่อเลี้ยงภูผาและพาขวัญข้าวมาอยู่ในไร่บนดอยความสัมพันธ์ระหว่างพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงเริ่มต้นแบบเรียบง่ายเย็นชาเล็กน้อยเพราะต่างคนต่างยังไม่กล้าเปิดใจ แต่เมื่อแม่ของขวัญข้าวต้องลงจากดอยไปดูแลยายที่ล้มป่วยนานนับเดือนทิ้งให้ลูกสาววัยสาวอยู่กับพ่อเลี้ยงตามลำพังความใกล้ชิดจึงเริ่มต้นขึ้นจากความจำเป็น ขวัญข้าวหัดชงกาแฟเดินตามพ่อเลี้ยงไปดูปลงกาแฟ ภูผาสอนขวัญข้าวขับรถโฟร์วีลขึ้นดอย พ่อเลี้ยงคอยตักข้าวต้มน้ำอุ่นให้เธอแช่หลังกลับจากไร่เหนื่อยๆกลางคืนอากาศหนาวพ่อเลี้ยงวางผ้าห่มให้หรือต้มขิงให้ดื่ม จากความเกรงใจกลายเป็นความคุ้นชิน จากเรียกพ่อเลี้ยงค่ะกลายเป็นพี่ภูอย่างไม่รู้ตัว หัวใจแตกสลายจุดเปลี่ยนของเรื่อง วันหนึ่งขวัญข้าวเจ็บไข้จนพ่อเลี้ยงต้องพาไปหาหมอทั้งที่วันนั้นมีงานสำคัญในไร่ เธอเผลอซุกอกเขาตอนที่ขึ้นสูง และเรียกเขาว่าพ่อจ๋าอย่าทิ้งขวัญนะ พ่อเลี้ยงภูผาสะเตือนใจและรู้ว่าหัวใจที่เย็นชาของเขาถูกทำให้ละลายแล้ว หัวใจหมุนเป็นวงจุดพีคความรัก คืนหนึ่งฝนตกหนักขวัญข้าวกลัวเสียงฟ้าร้องจนนอนไม่หลับเธอไปเคาะประตูห้องพ่อเลี้ยงบอกว่าหนูขอเข้ามานั่งด้วยแป๊บนะคะ ตอนนั้นเองความใกล้ชิดที่มีมาแรมเดือนพังทลายลงด้วยการยอมรับความรู้สึก แต่หลังจากคืนนั้นเขากลับตีตัวออกห่าง เพราะรู้สึกผิดต่อตัวเองและกลัวว่าแม่ของขวัญข้าวจะเสียใจ กระดิ่งแขวนตอนจบอบอุ่น แม่กลับมาพร้อมเห็นความเปลี่ยนแปลงของทั้งคู่รู้ทุกอย่างแต่ไม่เอ่ยถามใด หาหะ เธอเป็นผู้หญิงที่เคยเจ็บปวดและเข้าใจหัวใจของลูก วันหนึ่งแม่พูดกับพ่อเลี้ยงว่า ฉันไม่ได้ต้องการสามีหรอกภูฉันแค่ไม่อยากเลี้ยงลูกคนเดียวแต่วันนี้ขวัญเขาไม่ได้ต้องฉันอีกแล้วเขาอยากยืนข้างคนที่รักเขาจริง สุดท้ายแม่เป็นคนจัดงานเลี้ยงเล็กๆที่ไร่ให้ทั้งคู่บอกเพื่อนบ้านว่า ลูกสาวฉันจะออกเรือนเจ้าบ่าวคือคนที่เคยเป็นพ่อเลี้ยงค่ะแต่วันนี้เขาคือรักแท้ของเธ ก้อนเมฆขวัญข้าวบนดอยสูง เสียงเครื่องยนต์กระบะสี่ประตูเก่าแต่ดูแลดีบทไต่ถนนลูกรังเลี้ยวผ่านแนวไผ่ที่ซ้อนแน่นอยู่ริมไหล่เขารถไต่ขึ้นตามทางที่เป็นเนินสูงชันและมีหมอกจางๆลอยคลอเคลียตามแนวต้นกาแฟที่ปลูกเป็นแถวเป็นแนว อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วลูกหนูอดทนหน่อยนะเสียงแม่ว่ามาเบาๆพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยนขวัญข้าวพยักหน้าช้าๆมองออกไปยังสองข้างทางด้วยแววตานิ่งสงบแต่ในใจกลับรู้สึกแปลกประหลาดที่นี่คือบ้านใหม่ของเธอ หลังแม่แต่งงานใหม่กับพ่อเลี้ยงภูผูเจ้าของไร่กาแฟนดออยสูงแห่งนี้แม่ก็ตัดสินใจย้ายมาอยู่ด้วยและขวัญข้าวในฐานะลูกสาวคนเดียวก็ต้องตามมาเช่นกัน เมื่อรถจอดสนิทตรงลานหน้าบ้านไม้สองชั้นที่ปลูกยกพื้นสูงกลิ่นไม้เก่าและอากาศเย็นปะทะใบหน้าทันทีที่เธอลงจากรถเสียงนกร้องจากแนวป่าระลอกหนึ่งดังประสานกับเสียงใบไม้ไหวเบา หาหะ ขวัญข้าวกวาดสายตาไปรอบๆก่อนจะสบเข้ากับชายร่างสูงใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวกางเกงผ้าหนาๆหมวกปีกกว้างแบบคนสวนถูกถอดออกเมื่อเขาเดินเข้ามาใกล้ เขาคือพ่อเลี้ยงภูผา ถึงสักทีเหนื่อยละสิ เสียงทุ้มนุ่มแต่ไม่ค่อยมีอารมณ์เรียกให้ขวัญข้าวเงยหน้ามองชายตรงหน้าเขาไม่ใช่คนพูดเก่งใบหน้าเคร่งขรึมดูหน้าเกรงขามทว่าในแววตานั้นไม่ได้มีความเย็นชาเลย ขวัญข้าวยกมือไหว้เบา หาหะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ น้ำเสียงเธอเบาและลังเลไม่ชินเลยกับคำนี้เพราะตลอด 22 ปีที่ผ่านมาเธอไม่เคยเรียกผู้ชายคนไหนแบบนี้มาก่อน ภูผามองเด็กสาวตรงหน้าหญิงสาววัยต้น20ผิวขาวจัดตากลมโตผมยาวถักเปียเดียวแบบเรียบง่าย เธอดูไม่เข้ากับไร่แบบนี้เลยสักนิด แต่เขาก็เพียงพยักหน้ารับคำไหว้และพูดเสียงเบา เรียกพ่อก็ได้หรือจะเรียกพี่ก็ไม่ว่าอะไร เขาหลบสายตาเธอแล้วหันไปช่วยแม่เธอยกของจากหลังกระบะ ขวัญข้าวยืนนิ่งกับคำพูดนั้น เรียกพ่อหรือพี่ เธอไม่รู้เลยว่าเสียงทุ้มๆคำนั้นมันสะกิดใจเธอมากแค่ไหน หลังจากช่วยกันขนของเข้าบ้านเสร็จแม่ก็พาขวัญข้าวเดินสำรวจรอบบ้านมีลานไม้หน้าบ้านสำหรับตากเมล็ดกาแฟห้องครัวที่มีกลิ่นเตาถ่านลอยคลุ้งห้องอาบน้ำที่เป็นไม้ล้วนและมีฝักบัวเล็กๆต่อกับแทงน้ำฝอที่เก็บน้ำฝนจากหลังคา เธอรู้สึกเหมือนย้อนเวลากลับไปสู่วัยเด็กในบ้านคุณตาคุณยายที่ต่างจังหวัดแต่นี่กลับอบอุ่นอย่างแปลกประหลาด ที่นี่ไม่มีแอร์นะลูกกลางคืนจะหนาวหน่อยต้องห่มผ้าให้ดีๆแม่ยิ้มพลางจัดเตียงไม้เล็กๆที่อยู่ชั้นล่าง ขวัญข้าวพยักหน้าเธอไม่ได้พูดอะไรมากแต่หูยังได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆของเขาที่เดินบนชั้นไม้ด้านบน บ้านนี้มีเขาอยู่และคืนนี้แม่ก็นอนด้วยกันที่ห้องบนส่วนเธออยู่ลำพังที่ชั้นล่าง เธอห่มผ้าผืนหนาแต่เสียงลมที่ลอดหน้าต่างและเสียงเท้าชายที่เดินย่ำบนไม้บนนั้นทำให้เธอหลับตาไม่ลงเลยจริง หาหะ หัวใจของเธอกำลังเรียนรู้จังหวะใหม่ของบ้านหลังนี้ จังหวะที่มีชายคนหนึ่งอยู่ร่วมในนั้นอย่างเงียบงัน และอาจจะลึกลงในใจมากกว่าที่เธอคิด ก้อนเมฆสมุนไพร เมฆฝนฝนแรกกับพ่อเลี้ยงใจเย็น ฝนแรกของฤดูตกลงมาโดยไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยลมเย็นพัดวูบผ่านหน้าต่างไม้ที่ปิดไม่สนิทเสียงใบไม้เสียดสีกันกลบเสียงนกร้องยามเช้าอย่างหมดจด ขวัญข้าวยืนอยู่หน้าบ้านสวมเสื้อยืดตัวหลวมกางเกงวอร์มยาวรองเท้าผ้าใบคู่เก่าเธอเพิ่งช่วยแม่เก็บผ้าขึ้นจากราวแต่เมื่อลมแรงพัดมาอีกระลอกผ้าที่เพิ่งเก็บได้กลับปลิวหล่นลงลานหน้าบ้านที่เปียกแฉะไปด้วยละอองฝน โอ๊ยแม่คะผ้าเปียกหมดเลย ขวัญข้าวรีบวิ่งไปเก็บผ้าขึ้นจากพื้นแต่พอจะก้มลงหยิบเสียงเรียบเย็นของใครบางคนดังมาจากด้านหลัง อยู่เฉยๆเดี๋ยวลื่น น้ำเสียงนั้นไม่ดังแต่หนักแน่นพอให้เธอชะงัก ภูผาย่อตัวลงข้างๆใช้มือใหญ่ๆหยิบผ้าขึ้นมาทีละผืนผ้าที่เปียกน้ำฝนถูกบีบเบาๆก่อนที่เขาจะพาดไว้บนแขนแล้วหันมาส่งสายตาดุๆให้ขวัญข้าวที่ยังยืนค้างอยู่ ที่หลังฟ้าครึ้มแบบนี้อย่าเอาผ้าออกมาตากเข้าใจไหม ขวัญข้าวพยักหน้าเบาๆพลางก้มหน้ามือเล็กๆช่วยเขาอีกแรงโดยไม่พูดอะไร เธอไม่ได้กลัวเขาแต่ใจเต้นแรงทุกครั้งที่เขาอยู่ใกล้ หลังจากเก็บผ้าเสร็จฝนก็เริ่มเทลงมาหนักขึ้นพ่อเลี้ยงภูผถอดเสื้อที่เปียกฝนออกหน้าบ้านแล้วคว้าผ้าขนหนูที่แขวนไว้ตรงราวพาดบ่า ขวัญข้าวหลุบตาไม่กล้ามองตรงๆแต่หัวใจก็ยังเต้นไม่เป็นจังหวะ ชายตรงหน้าเธอไม่ใช่หนุ่มวัยรุ่น ไม่ใช่คนเจ้าชู้ แต่กลับมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างที่อธิบายไม่ได้เลย แม่ยื่นผ้าให้เธอ หนูช่วยเอาผ้านี่ไปแขวนในครัวทีลูกเดี๋ยวแม่ไปหยิบถุงเกลือจากโกดังก่อน ขวัญข้าวเดินผ่านพ่อเลี้ยงเพื่อเข้าไปในครัว ตอนเดินผ่านสายตาของเขาก็เผลอมองมา แม้เพียงแวบเดียวแต่เธอกลับรู้สึกร้อนวูบขึ้นมาถึงหน้า เย็นวันนั้นฝนยังไม่หยุดตก ขวัญข้าวนั่งล้างถ้วยชามในครัวที่เปิดโล่งด้านข้าง เธอเงยหน้าขึ้นเมื่อรู้สึกถึงเสียงฝีเท้า ภูผาเดินเข้ามาพร้อมถือเสื้อคลุมมาให้ ฝนแบบนี้เดี๋ยวจะปวดหัวใส่ไว้หน่อย เธอรับเสื้อจากมือเขาพลางยิ้มจาง หาหะ ขอบคุณค่ะ ภูผาไม่พูดอะไรต่อแค่ยืนมองเธอขยับถ้วยชามอย่างเงียบ หาหะ ท่ามกลางเสียงฝนที่กระทบหลังคาสังกะสี ก่อนที่เขาจะเดินจากไปเขาหยุดเท้าแล้วพูดเบาๆว่า ที่หลังไม่ต้องรีบวิ่งตอนฝนตกมันลื่นถ้าเจ็บจะไม่มีใครดูแล คืนนั้น เสียงฝนยังคงกระทบหลังคาเบา หาหะ ขวัญข้าวนอนกอดผ้าห่มหัวใจอบอุ่นแปลก หาหะ ไม่รู้เพราะฝน หรือเพราะคำพูดเงียบๆของพ่อเลี้ยงใจเย็นคนนั้น ถ้าเจ็บจะไม่มีใครดูแล แต่ความรู้สึกของเธอในคืนนี้ มันเหมือนมีใครสักคนพร้อมจะดูแลเธอเสมอแม้ไม่พูดตรงๆ ก็ตาม เครื่องดื่มร้อนตอนที่3ชงกาแฟแทนแม่ แม่ต้องลงไปดูยายสักพักนะลูกยายป่วยในห้องน้ำยังดีไม่กระดูกอยู่ครบ32แต่คงต้องนอนเฝ้าอีกหลายวัน เสียงของแม่ในเช้าวันนั้นทำให้ขวัญข้าวนิ่งไปเธอหันมองหน้าแม่กับกระเป๋าเป้ที่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วและหันไปมองเขาพ่อเลี้ยงภูผาที่นั่งนิ่งจิบกาแฟอยู่มุมระเบียง แม่จะกลับมาเมื่อไหร่เหรอคะ ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งถ้ายายอาการดีขึ้นแม่จะรีบกลับแต่หนูอยู่ที่นี่กับพี่ภูได้ใช่ไหมลูก ขวัญข้าวเงยหน้าสบตาแม่ยิ้มบางๆทั้งที่ในใจแอบไหววูบ ไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะไม่แน่ใจว่าตัวเองจะใจเย็นได้มากแค่ไหนถ้าต้องอยู่กับเขา2 ต่อ 2เช้าวันถัดมา ขวัญข้าวตื่นแต่เช้าเดินขึ้นเรือนใหญ่ด้วยเสื้อคอกระเช้าและผ้าถุงที่แม่เตรียมไว้ให้ก่อนลงดอยกลิ่นกาแฟยังไม่คลุ้งเหมือนทุกวันและเธอก็เพิ่งรู้ว่าแม่คือคนที่ชงให้พ่อเลี้ยงทุกเช้า เธอยืนลังเลหน้าห้องครัวอยู่พักใหญ่ก่อนจะตัดสินใจหยิบหม้อต้มน้ำขึ้นตั้งเปิดกระปุกเมล็ดบดแล้วลองชงเองตามที่เคยเห็น กลิ่นหอมของกาแฟเริ่มลอยขึ้นมาอ่อนๆพร้อมความตื่นเต้นที่ตีขึ้นในอกเธอวางแก้วกาแฟบนถาดไม้แล้วเดินออกไปยังมุมระเบียงที่เขานั่งรอเงียบ หาหะ พ่อเลี้ยงภูผาวางสมุดบัญชีในมือลงพยักหน้าเบา หาหะ วันนี้ตื่นเช้านะ หนูชงกาแฟเองค่ะลองชิมดูไหมคะ เขารับแก้วกาแฟไปเงียบไปครู่หนึ่งก่อนยกจิบเบา หาหะ หอมดีนะ คำชมเพียงไม่กี่คำจากเขากลับทำให้หัวใจเธอเต้นแรงยิ่งกว่าตอนฟังเพลงรักใด หาหะ เธอยิ้มอย่างกลั้นไม่อยู่ก่อนจะหลบตาไปมองทางไร่กาแฟ กลิ่นมันคล้ายๆของแม่ชงไหมคะ เขาหันมามองเธอครู่หนึ่งก่อนจะพูดเสียงเบา ต่างกัน แย่กว่าหรือเปล่าคะ เธอถามเสียงอ่อย ภูผายกมุมปากนิด หาหะ ต่างกันแต่ดีในแบบของหนู ช่วงสายขวัญข้าวช่วยเขาย้ายถุงปุ๋ยเข้าคลังขนของไปโกดังไม้และจดรายการค่าใช้จ่ายที่แม่จดค้างไว้ เขาสอนเธอใช้คอมเก่าๆที่แม่ใช้พิมพ์รายงานไร่ เวลาที่อยู่ใกล้เขาหัวใจเธอเหมือนโดนไฟอุ่นๆลูบเบาๆทุกครั้ง ตรงนี้ต้องกด Enter ก่อนอย่าเพิ่งคลิกซ้ำนะไม่งั้นเครื่องจะค้าง เขาก้มตัวลงมาสอนอยู่ด้านหลัง กลิ่นสบู่สะอาดและลมหายใจที่พัดมาข้างแก้มทำให้เธอรู้สึกเหมือนขอบโลกมันใกล้เข้าเรื่อย หาหะ ขวัญข้าวเงยหน้าหันมาทางเขาช้าๆแต่ก็ต้องชะงักเมื่อเขาถอยห่าง ระวังพิมพ์ผิดเดี๋ยวจะหาว่าพี่สอนไม่ดี เขาพูดกลัวหัวเราะเบาๆก่อนเดินออกจากห้อง เธอหันกลับไปมองจอคอมแต่มือกลับวางมานอกตัวเองที่ยังเต้นแรงไม่หยุด คืนนั้นขวัญข้าวนั่งมองไฟดวงเล็กที่ปลายระเบียง เธอนั่งอยู่ในมุมเดิมที่แม่เคยนั่งจิบชา แต่คืนนี้ไม่มีแม่มีเพียงแสงไฟจากบ้านใหญ่กับกลิ่นกาแฟที่ยังติดในความทรงจำ เธอยกแก้วขึ้นจิบเบาๆที่เธอชงไว้ดื่มคนเดียว แต่เสียงทุ้มของเขากลับดังขึ้นจากอีกมุมของระเบียง กาแฟแก้วนั้นให้ใคร ขวัญข้าวหันไปมองเขาเดินเข้ามาใกล้ชะงักนิดหน่อยเมื่อเห็นเธอถือตะเกียงไว้อีกข้าง ของหนูค่ะแต่ถ้าพี่อยากดื่มก็ เขายื่นมือมารับโดยไม่พูดอะไรแล้วนั่งลงข้างเธออย่างเงียบ หาหะ สองคนหนึ่งแก้ว ในคืนที่ไม่มีแม่อยู่ และไม่มีใครรู้เลยว่าแก้วกาแฟแก้วนั้น จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความผูกพันที่ลึกกว่านั้นมากนัก พี่ เครื่องดื่มร้อนต้นไม้ที่เขียวชอุ่มหัวใจพองโต รถบ้านสอนขับรถกับใจที่สั่น วันนี้ว่างไหม เสียงทุ้มต่ำถามขึ้นขณะขวัญข้าวกำลังรดน้ำผักสวนครัวหลังบ้าน เธอเงยหน้าขึ้นมือยังจับสายยางไว้แน่น ว่างค่ะมีอะไรให้หนูช่วยหรือเปล่า ภูผายืนพิงสระเบียงเอ่ยเรียบ หาหะ พี่จะสอนขับรถ ขวัญข้าวเบิกตานิด หาหะ หนูยังขับไม่เป็นเลยค่ะไม่กล้า จะได้กล้า เขาพูดเสียงนิ่งแต่ในน้ำเสียงนั้นกลับไม่กดดันเลยสักนิด อยู่บนดอยต้องขับเป็นเผื่อฉุกเฉินไม่มีใครจะขับให้หนูตลอดได้หรอก ขวัญข้าวลังเลแต่สุดท้ายก็พยักหน้าเบา หาหะ ค่ะถ้าพี่ภูจะสอนหนูยอมลองค่ะ กระบะคันเก่าของพ่อเลี้ยงจอดอยู่ริมไร่ ฝุ่นแดงจับขอบประตูแต่ภายในสะอาดเรียบร้อยอย่างน่าประหลาด ขวัญข้าวนั่งประจำที่คนขับมือเล็กจับพวงมาลัยแน่นเหงื่อซึมตรงฝ่ามือทั้งที่อากาศเย็น ภูผานั่งข้างๆใกล้จนกลิ่นสบู่และกลิ่นกาแฟจางๆจากเสื้อเขาทำให้ใจเธอสั่นแปลก หาหะ ไม่ต้องเกรง เขาพูดขณะเอื้อมมือมาช่วยจับพวงมาลัยจากด้านหลัง มือเขาหย่อบุ่นคลุมมือเธอไว้เกือบหมด ขวัญข้าวสะดุ้งนิดๆหัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดจากอก พี่ภูผาหนูว่า หลับตาแล้วหายใจลึกๆเสียงของเขายังนิ่งแต่แฝงความอ่อนโยนที่เธอไม่เคยได้รับจากใครแบบนี้มาก่อน เธอทำตามหลับตาชั่วครู่แล้วสูดลมหายใจเข้า เมื่อรู้สึกได้ว่าหัวใจเริ่มนิ่งลงเธอก็ค่อยๆเปิดตาอีกครั้ง ค่อยๆเหยียบคันเร่งอย่างนั้นแหละ เสียงเขาใกล้หูมากเหมือนกระซิบอยู่ข้างแก้ม ขวัญข้าวขับรถช้าๆไปตามทางลูกรังข้างไร่ก้อนหินเด้งสะเทือนเบาๆตามจังหวะล้อ แต่ในอกเธอสั่นยิ่งกว่าแรงสะเทือนใด หาหะ จอดตรงนี้แหละ ภูผาชี้จุดข้างแนวต้นกาแฟเธอค่อยๆเบรกตามคำสั่งมือยังจับพวงมาลัยแน่น ใจสั่นขนาดนั้นเลย เขาถามขึ้นขณะเอื้อมมือมาแตะหลังมือเธอเบา หาหะ ขวัญข้าวชะงักยิ้มแห้ง หาหะ หนูยังไม่ชินนะคะ พี่ไม่ได้หมายถึงแค่ขับรถ เขาเว้นวรรคเล็กน้อย เธอเงยหน้าขึ้นมองสบตาเขาแววตาของเขานิ่งลึกและอ่อนโยนกว่าทุกครั้ง ขวัญข้าวเม้มปากแน่นใจเต้นรัวเธอไม่รู้จะตอบยังไง เพราะสิ่งที่เขาหมายถึงเธอก็รู้สึกเหมือนกัน เย็นวันนั้นขวัญข้าวนั่งอยู่ตรงหน้ากระจก มือเธอแตะแก้มตัวเองเบา หาหะ เธอไม่รู้ว่าหน้าแดงเพราะแดดหรือเพราะคำพูดเงียบๆของเขาตอนบ่าย พี่ไม่ได้หมายถึงแค่ขับรถ คำพูดสั้นๆแต่เหมือนพาเธอออกนอกเส้นทางที่เคยรู้จัก และตอนนี้หัวใจเธอกำลังเดินทางไปในที่ที่ไม่เคยกล้าคิดฝันมาก่อน ตอนที่ 5 ขิงอุ่นๆกับคนใจดี เช้าบนดอยวันนี้เงียบเช่นเคยแต่ไม่ใช่เช้าที่สดใสสำหรับขวัญข้าว เธอตื่นมาพร้อมอาการปวดหน่วงในท้องน้อยรู้ทันทีว่าวันนั้นของเดือนมาเยือนแบบไม่ทันตั้งตัว ขวัญข้าวขมวดคิ้วแน่นนอนขดตัวอยู่ใต้ผ้าห่มลมหายใจสะดุดเป็นช่วง หาหะ วันนี้แม่ก็ยังไม่กลับเธออยู่กับเขาเพียงลำพังในบ้านหลังเงียบ เธอไม่อยากรบกวนไม่อยากให้เขาเห็นเธอในสภาพอ่อนแอ แต่ทว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นในเช้าวันนั้น ขวัญข้าวพลอยหลับไปด้วยความเพลีย เมื่อตื่นขึ้นอีกครั้งในช่วงสายเธอรู้สึกถึงกลิ่นขิงหอมอ่อนๆลอยมาตามลม กลิ่นที่อบอุ่นจนรู้สึกได้ตั้งแต่ยังไม่ลืมตา เธอลุกขึ้นช้าๆพลางเห็นถ้วยเซรามิกวางไว้บนโต๊ะไม้หน้าห้อง ข้างถ้วยมีโน้ตแผ่นเล็กๆเขียนด้วยลายมือหนักแน่นแต่ดูพยายามจัดระเบียบ ต้มน้ำขิงไว้ให้หวานนิดหน่อยจะได้ไม่หน้ามืด ถ้าไม่ไหวบอกพี่ ภู ขวัญข้าวอ่านโน้ตซ้ำไปซ้ำมาน้ำตารื้นขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว เขาไม่ได้พูดมากไม่ได้แสดงออก แต่เขาใส่ใจแม้เรื่องเล็กน้อยในร่างกายเธอ อย่างกับเธอสำคัญมากจริง หาหะ เธอจิบขิงร้อนช้าๆความเผ็ดอ่อนๆของขิงและความหวานพอดีทำให้หัวใจเธออุ่นอย่างบอกไม่ถูก แม้ท้องยังปวดอยู่ แต่เธอกลับยิ้มออกด้วยหัวใจที่อ่อนโยนจนเกินจะบรรยาย เสียงฝีเท้าเบาๆหน้าบ้านทำให้เธอหันไปมอง ภูผาเดินเข้ามามือถือถุงใบตองที่น่าจะไปเก็บผักจากหลังไร่ เขาเห็นเธอนั่งจิบขิงอยู่แล้วพยักหน้าเงียบ หาหะ พี่ว่าแล้วว่าหนูต้องตื่นเพราะกลิ่นขิง เขาวางถุงลงก่อนเอ่ยเสียงนุ่ม ขวัญข้าวยิ้มให้เขาอย่างไม่ปิดบังความรู้สึก อร่อยมากค่ะขอบคุณนะคะ เขาไม่พูดอะไรแค่เดินไปหยิบหมอนเล็กๆมาวางหลังเธอ นั่งพิงนี่จะได้ไม่เมื่อยหลัง พี่ภูรู้ได้ยังไงคะว่าหนู เธอถามเบาๆอย่างอยากรู้จริง หาหะ ภูผายิ้มนิดเดียวมองเธอแวบหนึ่งแล้วตอบเรียบ หาหะ แม่บอกว่าเวลาแบบนี้หนูจะไม่พูดเยอะแล้วก็ไม่กินข้าว เมื่อเช้าพี่เห็นถ้วยข้าววางอยู่เหมือนเดิมเลยเดาเอา ขวัญข้าวเงียบ ในใจเธอมีบางอย่างไหวลึกเกินคำอธิบาย พี่ภูคะ เธอเอ่ยเบาๆในช่วงที่เขากำลังจะหันหลังกลับไป เขาหยุดแล้วหันกลับมาเล็กน้อย ขอบคุณที่ดูแลหนูนะคะถึงหนูจะไม่ได้พูดอะไรมากแต่ใจหนูรับรู้ ภูผานิ่งไปไม่พูดอะไร แค่ส่งยิ้มมุมปากเงียบๆก่อนจะเดินจากไป โดยที่ไม่รู้เลยว่ารอยยิ้มนั้นกำลังทำให้โลกทั้งใบของขวัญข้าวอบอุ่นเกินกว่าจะหันหลังกลับไปได้อีก ค่ำวันนั้นขวัญข้าวเปิดหน้าต่างนอนมองดวงดาว ถ้วยขิงวางอยู่บนโต๊ะ และในใจเธอกำลังย้ำคำเดิมซ้ำ หาหะ ใจหนูรับรู้แล้วนะคะพี่ภู พี่ หัวใจพองโต ร่มพร้อมด้วยสายฝน ร่มพร้อมด้วยสายฝนฝนตกในคืนที่ใจไหว ค่ำบนดอยมักเงียบแต่คืนนี้แตกต่างออกไป เสียงฟ้าร้องคำรามลั่นตามหลังสายฝนที่ตกหนักเป็นระลอก สายลมเย็นจัดพัดหน้าต่างไม้จนเสียงดังปังหลายครั้งติดกัน ขวัญข้าวนอนขดตัวอยู่ในห้องของตัวเองผ้าห่มผืนหนาก็ไม่ช่วยให้หัวใจเธอหายสะดุ้ง ทุกครั้งที่ฟ้าแลบเธอกำมือแน่นจนเหงื่อซึม เธอกลัวฟ้าร้อง เสมอ แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้อยู่กับแม่ เธออยู่กับเขากับพ่อเลี้ยงที่ไม่ได้มีสายเลือดร่วมกัน แต่กลับทำให้ใจเธออบอุ่นทุกครั้งที่อยู่ใกล้ เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นอีกครั้งจนขวัญข้าวต้องลุกพรวด เธอไม่ไหวแล้วจริง หาหะ มือเล็กๆกำไฟฉายไว้แน่นเดินขึ้นบันไดไม้อย่างกล้ากล้ากลัวๆไปยังห้องชั้นบนของเขา เธอยืนอยู่หน้าห้องไม้ เงียบงัน ในมือสั่นแต่ก็เคาะประตูเบาๆสองครั้ง พี่ภูคะ เสียงฝีเท้าจากในห้องขยับมาใกล้ ประตูเปิดออกอย่างเงียบๆใบหน้าของเขาปรากฏในแสงสลัวจากโคมข้างเตียง เขาอยู่ในเสื้อยืดแขนสั้นสีเทากางเกงวอร์มเรียบ หาหะ ไม่ต่างจากทุกคืนแต่คืนนี้ขวัญข้าวกลับรู้สึกว่าเขาดูอบอุ่นกว่าทุกที เป็นอะไรหนู เสียงเขานุ่มมากกว่าปกติเล็กน้อยคงเห็นเธอยืนตัวสั่นน้ำตาคลอ หนูกลัวฟ้าร้องค่ะพี่ภูขอหนูอยู่ด้วยได้ไหมคะแค่นั่งเฉยๆจนฝนซา เขามองเธอครู่หนึ่งก่อนเปิดประตูออกกว้าง เข้ามาเลยหนูไม่ต้องยืนสั่นอยู่ตรงนี้หรอก ห้องของเขาเงียบมากมีกลิ่นไม้ผสมกลิ่นกาแฟจาง หาหะ เตียงนอนขนาดควีนอยู่ชิดผนังอีกฟากหนึ่งมีโต๊ะเขียนแบบเรียบๆวางหนังสือและแว่นตาไว้บนมุม ขวัญข้าวนั่งลงที่ปลายเตียงมือยังวางบนตักเหมือนเด็กที่ไม่รู้จะทำยังไงต่อ พี่ภูเดินไปหยิบผ้าห่มผืนบางแล้ววางคลุมไหล่เธอ ไม่ต้องเกรงหนูจะนั่งจนฝนหยุดก็ได้หรือจะนอนพักตรงนี้ก็ได้นะพี่ไม่ว่า ขวัญข้าวเงยหน้ามองเขาใจเธอเต้นแรงจนหูอื้อ พี่ภูเคยนอนกับใครหรือยังคะ เขาหันกลับมาช้าๆมองเธอเต็มตา เธอรีบก้มหน้าน้ำเสียงสั่น ขอโทษค่ะหนูไม่ควรถามแบบนั้น เขานั่งลงข้างเธอช้าๆมือวางลงบนผ้าห่มที่คลุมไหล่เธอ พี่ไม่เคยให้ใครนอนในห้องนี้เลยขนาดแม่หนูยังไม่เคยนอนด้วยกันที่นี่ เขาหยุดไปนิดแล้วพูดเบาลง หนูเป็นคนแรกที่พี่เปิดประตูให้ตอนกลางคืน ขวัญข้าวกลั้นน้ำตาไม่ไหวอีกต่อไป เธอพึมพำเสียงเบา ใจหนูไหวไม่ไหวก็ไม่รู้แล้วค่ะพี่ภู เขาเงียบก่อนยื่นมือมาแตะแก้มเธอเบา หาหะ งั้นไม่ต้องไหวก็ได้คืนนี้พี่จะอยู่ตรงนี้กับหนูเอง ขวัญข้าวหลับไปในอ้อมแขนของเขา เสียงฝนยังคงตก แต่ในห้องนี้ไม่มีความกลัวหลงเหลืออยู่เลย มีเพียงหัวใจสองดวงที่เริ่มสั่นและเต้นไปในจังหวะเดียวกัน ท่ามกลางคืนที่ฝนตกหนักที่สุดในฤดู พี่ ร่มพร้อมด้วยสายฝนหัวใจสีแดงหัวใจพองโต หัวใจแตกสลายไม่ใช่พ่อแล้วหนูคืออะไร รุ่งเช้าหลังคืนฝนตกขวัญข้าวตื่นขึ้นช้ากว่าทุกวัน เธอรู้สึกถึงไออุ่นข้างกายที่จางหายไปเหลือเพียงรอยยุบเล็กๆบนฟูกและผ้าห่มที่ถูกพับไว้อย่างเรียบร้อย กลิ่นกาแฟหอมอ่อนๆลอยมาตามลมเหมือนทุกเช้า แต่มันกลับไม่ได้ทำให้ใจเธอสงบลงเลย เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน มันทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป เธอลงไปยังระเบียงที่ภูนั่งอยู่ที่เดิม จิบกาแฟเงียบๆมองสายหมอกที่คลอเคลียอยู่ปลายยอดไม้ เขาเงยหน้ามาเห็นเธอเดินเข้ามายื่นถ้วยใบเล็กให้ ตื่นพอดีพี่ชงขิงไว้ให้อุ่นๆเมื่อคืนขอบคุณที่ให้อยู่ด้วยนะคะ เธอพูดเบาๆไม่สบตาเขา หนูดูเหนื่อยพี่ไม่อยากให้กลัว เขาตอบเรียบง่าย แต่ความเรียบง่ายนั้นยิ่งทำให้ใจเธอสั่น ขวัญข้าวมองหน้ากากเย็นชาที่เขาสวมไว้อีกครั้งในเช้านี้ เธอรู้เขาไม่ใช่คนพูดมาก แต่ใจของเขาอาจไม่ได้อยู่ไกลจากเธอเลย หนูไม่อยากรู้สึกแบบนี้เลยค่ะ แบบไหน เธอกำถ้วยแน่นมองมือที่สั่นของตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นลูกของพี่ไม่ได้เป็นน้องไม่ใช่ญาติไม่ใช่ใครในครอบครัวเลย แต่หัวใจกลับอยากอยู่ใกล้อยากให้พี่สนใจอยากได้ยินเสียงพี่พูดกับหนูคนเดียว เขานิ่ง ไม่พูดอะไรเลย ขวัญข้าวเม้มปากแน่นหัวใจเจ็บจนร้อนที่ขอบตา ถ้าหนูไม่ใช่ลูกหนูก็คงแค่คนแปลกหน้าใช่ไหมคะพี่ภู เขาวางถ้วยกาแฟกับราไม้แล้วเดินเข้ามาหยุดตรงหน้าเธอ สายตาเขาจริงจังจนเธอต้องเงยหน้าขึ้นมองทั้งน้ำตา หนูไม่ใช่ลูก เขาพูดเสียงนิ่ง แล้วก็ไม่ใช่คนแปลกหน้า ขวัญข้าวนิ่งเธอเริ่มหายใจไม่ทั่วท้อง แล้วหนูคืออะไรคะ เขาไม่ตอบทันที เพียงแต่มองเธอเงียบ หาหะ ก่อนจะยกมือขึ้นมาเช็ดน้ำตาบนแก้มเธอเบา หาหะ นิ้วโป้งแตะใต้ตาอย่างอ่อนโยนจนเธอสะอื้นออกมาอย่างกลั้นไม่อยู่ หนูคือคนที่พี่พยายามไม่รู้สึกแต่สุดท้ายก็ห้ามใจไม่ได้เลย เขาเอ่ยคำเหล่านั้นช้า หาหะ ท่ามกลางเสียงลมหายใจของสองคนที่สั่นเท่าๆกัน ขอโทษนะหนูพี่ไม่ควรคิดกับหนูแบบนี้เลย เขาก้มหน้าลงเล็กน้อยน้ำเสียงพร่าเจือความรู้สึกที่เขาอัดแน่นมาตลอด ขวัญข้าวส่ายหน้าเบา หาหะ อย่าขอโทษเลยค่ะเพราะหนูก็รู้สึกเหมือนกัน ทั้งสองยืนนิ่ง ไม่มีใครกล้าเอื้อนเอ่ยคำใดเพิ่ม ระหว่างพวกเขาไม่มีสถานะให้จับต้อง แต่หัวใจกลับเดินเข้าหากันอย่างไม่อาจห้ามได้อีกต่อไป ในไร่ที่เงียบสงบ ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงเริ่มเปลี่ยนรูปอย่างเงียบงัน และไม่มีใครรู้ว่าจากนี้ไป จะเรียกสิ่งที่กำลังก่อตัวอยู่นี้ว่าอะไร เมฆฝนแม่กลับมากับใจที่ห้ามไม่อยู่ เสียงเครื่องยนต์คันเก่าของรถสองแถวกระแทกหูมาแต่ไกล ขวัญข้าวยืนนิ่งอยู่ตรงระเบียงบ้านสายตาจ้องลงไปยังลานดินหน้าบ้านที่เริ่มแห้งจากฝนเมื่อคืน รถจอด และเสียงคุ้นเคยก็ดังขึ้น ขวัญ ลูกแม่ ขวัญข้าวรีบวิ่งลงไปหากอดแม่ไว้แน่น แม่ยังเหมือนเดิมใจดีอบอุ่นและรักเธอเสมอ แต่ความรู้สึกในอกกลับไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เธอไม่ได้เป็นเด็กที่แค่อยากกอดแม่ เธอเป็นหญิงสาวที่เมื่อหลับตาลงในอ้อมแขนนี้ ก็ได้แต่กลั้นน้ำตาเพราะรู้ว่าอีกอ้อมแขนหนึ่งในชีวิต เธอไม่มีสิทธิ์กอดต่อหน้าใครอีกเลย คืนนั้นหลังจากแม่หลับ ขวัญข้าวเดินออกไปที่ระเบียงเงียบ หาหะ พ่อเลี้ยงภูผานั่งอยู่ตรงมุมเดิมมือกุมแก้วกาแฟแน่น เธอยืนมองเขาเงียบๆอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะเดินเข้าไปนั่งข้าง หาหะ เงียบ ไม่มีใครพูดอะไร เพราะต่างรู้ว่า คำพูดใดๆในคืนนี้ก็ไม่มีที่ให้วาง แม่หนูยังเหมือนเดิม เขาเอ่ยเบาๆขณะมองไปที่ไฟในครัว ยังห่วงยังเชื่อใจยังฝากหนูไว้กับพี่ ขวัญข้าวพยักหน้าน้ำตาซึม พี่ก็ยังเหมือนเดิม เธอพูดเสียงสั่น ยังใจดีใจเย็นและยังเป็นเหตุผลเดียวที่หนูไม่อยากให้แม่กลับมาเร็วขนาดนี้เลย เขาหัวเราะในลำคอเบาๆอย่างเจ็บปวด ก่อนจะพูดออกมาแผ่วเบา เราคงต้องกลับไปเป็นเหมือนเดิมหนู ขวัญข้าวเงยหน้าขึ้นช้า หาหะ แววตาเขาแข็งนิ่งแต่ลึกข้างในนั้นคือพายุ แต่ใจหนูไปไกลกว่านั้นแล้วพี่ภู เสียงของเธอสั่นสะท้าน กลับไปเป็นเหมือนเดิมหนูไม่รู้จะซ่อนมันยังไงอีกแล้ว เขาไม่ตอบ แค่ยกมือมาแตะผมเธอ ลูบเบาๆเหมือนทุกครั้งที่เคยปลอบใจ ก่อนจะกระซิบประโยคสุดท้ายในค่ำคืนนั้น เก็บมันไว้ให้พี่แค่หนูกับพี่รู้ก็พอแล้ว รุ่งเช้า ขวัญข้าวลุกขึ้นมาในบ้านที่แม่อยู่ครบ กับความรักที่ต้องแกล้งลืม กับชายคนหนึ่งที่เธอรักหมดหัวใจแต่ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเรียกเขาว่าของฉัน เธอเดินผ่านเขาไม่ได้สบตา เขายืนอยู่ข้างแม่ นิ่ง แต่ในจังหวะที่สายตาแวบมาสบกันเพียงเสี้ยววินาที เธอรู้เลยว่า เขาก็เก็บความรู้สึกนั้นเหมือนที่เธอเก็บไว้ ไม่เคยพูดไม่เคยอ้อน ไม่เคยยื้อ แต่ก็ไม่เคยลืม จบบริบูรณ์ หัวใจสีดำบางรักสวยงามเท่าที่ได้รู้สึกแม้ไม่มีสิทธิ์ได้ครอบครองนะคะ หัวใจพองโตสมุนไพร